สวัสดีครับผมอาร์ทปืนลมวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งสำหรับเกม Arena Breakout สุดยอดเกม FPS บนมือถือที่มาแรงที่สุด สมจริงที่สุด และตื่นเต้นที่สุด ถามว่าทำไมตื่นเต้น ถ้าเราตายในเกมของทุกอย่างหายหมดครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวก่อนหน้าสามารถย้อนไปดูได้ แต่จะเล่าให้ฟังคร่าวๆ Arena Breakout เป็นเกม FPS เชิงกลยุทธ์ระดับ Next Gen ถามว่า Next Gen ยังไง คุณผู้ชมดูภาพภาพสวยมาก และระบบการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามันข้ามขีดจำกัดของเกมต่อสู้บนมือถือฮะเวลาเล่นเกมนี้แล้วเรากดดันแล้วตื่นเต้นมากนะเหมือนเราอยู่ในสงครามจริงๆเลย รูปแบบการเล่นไม่มีอะไรมากฮะ shoot and loot ก็คือไปยิงคนอื่น แล้วก็ loot ของมา แล้วก็หนีออกมาให้ได้ ถ้าหนีไม่ได้ ถ้าเราตายของหายหมดแค่นั้นเลยครับ ไม่มีอะไรยาก แต่ที่ยากก็คือการเอาชีวิตรอดออกมาเลยครับ <laughs> และสำหรับวิดีโอในวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Arena Breakout สำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยตัวเปล่าล่อนจ้อนแบบนี้ นั่นก็หมายความว่าตาล่าสุดผมเพิ่งตายมาครับ ของหายหมดเลยลงไปเป็นแสน ก่อนที่เราจะไปลุยต้องเซตของซะก่อนไปที่ตัวละครครับ คุณผู้ชมจะพบกับช่องอุปกรณ์ มากมายหลายช่อง แล้วก็ไอเทมต่างๆ นับร้อยร้อยชิ้นนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่น ไอเทมในเกมนี้มีเยอะมาก สิ่งที่จะเอาไปมีอะไรบ้างหมวกครับใส่ไป ชุดเกราะด้วยอย่าลืม หูฟังยิงปืนฮะ อุปกรณ์ปฐมพยาบาลต่างๆ ผ้าพันแผล ยาแก้ปวด ปฐมพยาบาล และชุดเครื่องมือผ่าตัด สายยงบา ในส่วนนี้จะไว้ใส่แมกกาซีนกับระเบิดนะฮะ จะได้หยิบออกมาใช้ง่ายๆ แล้วก็กระเป๋าเป้ครับสำหรับใส่ของมีค่าฮะ เจออะไรก็หยิบมาขายให้หมด ในส่วนของกล่องนิรภัย ถ้าเราใส่อะไรลงไป ตอนเราตายของจะไม่หายครับ ส่วนมากผมจะเอาเก็บเงินกับกระสุนที่มีราคาแพงนะฮะ บางทีนี่ใช้กระสุนนัดละห้าร้อยครับ เสื้อผ้าอุปกรณ์พร้อมรบแล้ว แต่ขาดอะไรฮะ ปืนไง นี่คือส่วนของอาวุธปืนที่ผมมีอยู่ฮะอยากจะบอกว่าเมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ หาใหม่ได้จะประกอบเอง หรือว่าจะให้ช่างผลิตปืนเขาประกอบให้ก็ได้ เราสามารถสร้างอาวุธขึ้นมาได้มากมายหลายแบบมากๆนะฮะมีอาวุธให้เราเลือกใช้ทุกประเภท และเพื่อความตื่นเต้นฮะวันนี้ผมจะเอาปืนที่หายากที่สุด และราคาแพงที่สุดไปเล่น หรือจะเอาไปแจกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ปืนนั้นก็คือนี่เลยฮะ เอช เค สี่หนึ่งหก ดูได้จากหน้าตลาดนะฮะ ในหน้านี้ผู้เล่นทุกคนหาปืนอะไรได้เขาก็จะเอามาขายกัน เอช เค สี่หนึ่งหก ไม่มีคนขายเลยสักกระบอกเดียวเทียบกับอาก้า หนึ่งหมื่นหกพัน กระบอกครับ อาก้าหาง่ายมากจำได้ว่าราคาสูสีกับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน เลยฮะ นี่มีคนขายอยู่แสนเก้าฮะ แบบแต่งเต็มนะ แล้ว เอช เค หายากกว่า อันนี้ผมกะเอานะฮะ ราคามันมีขึ้นลงตลอด <laughs> แต่ผมไม่ต้องซื้อมีในตัวอยู่กระบอกหนึ่งแต่ยังเอาไปใช้ไม่ได้ฮะเอาไปแต่งก่อนช่างผลิตปืนไปเลยนี่ครับถ้าคุณผู้ชมได้ลองเล่นเกมนี้คุณผู้ชมจะตื่นตาตื่นใจเป็นที่สุดเพราะของแต่งปืนเขาเยอะมากครับเจ็ดร้อยกว่าชิ้นฮะแต่งกันไม่หวาดไม่ไหวนะฮะยัดของแต่งได้แบบแน่นๆทั้งกระบอกเลยมาเริ่มกันที่ส่วนแรกแมกกาซีนผมใส่หกสิบ grip มือเอาอันไหนดีอันนี้ไปเลยครับแพงสุด แปดพัน กว่าบาท optic หรือว่ากล้องเล็งเนี่ยก็มีให้เราเลือกใช้หลายแบบมากๆแต่ว่าผมชอบตัวนี้ที่สุดนี่เลยแล้วก็เพิ่ม red dot ไปด้วยอีกตัวหนึ่งลำกล้องยาวก็เกะกะฮะเอาสั้นๆแล้วกันลดแรงถีบไม่เอาใส่เก็บเสียงครับกระโจมมือเอาตัวนี้เท่ดีอย่าลืม grip มือด้วยแค่ผ่านท้ายนี่ก็มีให้เลือกเยอะมากนี่ละกันใส่รางด้านข้างเพื่อที่จะติดเลเซอร์ได้นะครับจัดไปสีน้ำเงินนี่เลยนี่ฮะค่าเสียหายทั้งหมดแค่ของแต่งนะ ห้าหมื่นห้าพัน ประกอบไปเลยครับเรียบร้อยครับนี่ ประกอบปืนเสร็จก็เอามาใส่เลย คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ปืนยังไม่มีกระสุนนะครับ ปลดแมกกาซีนออก เราก็จะได้แมกกาซีนเปล่าๆมาแบบนี้ จากนั้นก็คลิกที่กระสุนนำไปเติมในแมกกาซีน ผมจะสำรองไปอีกสองอัน ก็เติมไปให้หมดเลยครับ ทั้งสามแมกกาซีน ใส่เข้าไปในตัวปืน ปึ๊บ แค่นี้ปืนก็พร้อมยิงแล้ว แต่ถ้ากลัวไม่พอก็มาซื้อเพิ่มครับ นี่ เก้าสิบ นัด สี่หมื่น อย่างที่บอกไปกระสุนผมจะเอาเก็บไว้ในตู้เซฟนะเพราะว่ากระสุนแพงมาก มาฮะ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว มีผู้ร่วมชะตากรรมแจกของเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูมูลค่าอุปกรณ์ สองแสน ครับ เราจะเอาเซตนี้ไปแจกกัน มาละ นับถอยหลัง นับถอยหลังสู่ความตายนี่โชว์ปืนก่อนนี่นี่คือปืนมูลค่า สองแสน
เออตานี้มึงไม่ได้เปิดเซฟละอาร์ต
ทำไม
โอ้โหไกลโคตร
โอ้โห นี่ฮะ นี่คือจุดฟาร์มที่ฮอตฮิตที่สุดโมเตล มันอยู่ไกลมากเอ้ย ไป airdrop airdrop อยู่ใกล้ๆฮะ นี่มีจุดเครื่องบินตกอยู่
mark ฟ้า mark ฟ้า mark ฟ้ามากู
ไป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 ต้องทำเวลาฮะ ต้องไปถึงก่อน ถึงที่หลังนี่ไม่ได้เก็บฮะเขายิงกันระห่ำมากเลยฟากนู้น เราจะแวะไปไหมหรือเราจะไป airdrop
ไป airdrop ก่อนไป airdrop ก่อนไปก่อนได้เปรียบ
โอเค ต้องไปตรึงพื้นที่ไว้ ของดีอยู่ที่ airdrop ฮะ
ไม่มีโล่ง
หอคอยเคลียร์ใช่ไหม เพื่อนเราก็ไม่กล้าไปเปิดอ่ะ งั้นน้องอาร์ตจัดให้ มา ค้นหาอยู่ค้นหาอยู่
ผมได้ปืนปืน ผมได้ปืน
โอ้โห ชุดเกราะบูโรทั่ง แต่ว่าได้ หูฟังหูฟังยังโอเค หูฟังกับกระสุนอะไรก็ไม่รู้เก็บมาแล้ว
ไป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 ดักไปดักไปดักดีกว่า
ไอ้พวกนี้น่าจะมาทางทิศ เอส
เออมันชื่ออะไรวะโมเทลอ่าแล้วกูมาโชว์เดี่ยวกูชายเดี่ยวกูหลอนหลอนไปหมดแล้ว
เฮ้ย อุ้ย ตายอีกหนึ่งบอทบอทมีบอทเฝ้าพื้นที่ เอ็น พี ซี อยู่เพียบนะเนี่ยโซนเนี้ยนี่น้ำสวยมากเลย ถ้าเกมนี้มีโหมดตกปลานะ <laughs> ถ้าตกปลาไปขายได้นี่นะบันเทิง เฮ้ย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 ข้างหน้า โอ้โห เป็นชุด อย่างนี้ เพื่อนยิงอะไร ยิงไม่เกรงใจ ราคากระสุนเลย
เฮ้ยมีคนโดดมีคนโดดโมเตลมีคนโดดมัน mark ไม่ได้อะ
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายหนึ่ง
สวย
เสียงใครตะโกนอะไรเนี่ย
หน้ามึงนะด้านล่าง
เออเออได้ยินแล้ว
หน้ากูหน้ากูหลังไม้หลังไม้หลังรถเทรลเลอร์
ตายหนึ่ง
มันดักในบ้าน
เอาสี่หนึ่งหกมาแจกครับ ออกมาเอาหน่อย ขอเข้าตึกก่อนแล้วกัน ค่อยๆเคลียร์ไป
มันดักบันไดมันดักมันดักบันไดนะระวัง
ดาวหนึ่ง ถอยแป๊บ เติมเลือดก่อนโดนยิงแขนซ้าย บาดเจ็บ ไหนๆขอพักเติมกระสุนแป๊บหนึ่งนี่คลิกที่กระสุนไปที่แมกกาซีนเติมเติมกระสุนนี่เป็นการพักหายใจได้ดีมาก <laughs> ต่างคนต่างต้องแวะเติมกระสุนไม่ก็เติมเลือดตัวเองมันเปิดไปหมดแล้ว ห้องนี้มีอะไรบ้างสบู่โอ้โหได้อาบน้ำแล้วครับ มีสบู่ได้อาบน้ำ อ่ะอะไรมีเศษ เก็บไปก่อนฮะทุกอย่างมีค่ากระสุนนัดละห้าร้อยไอ้บ้าเอ้ย ยาสีฟันก็มาปากเหม็นอยู่พอดีน่าจะเงียบแล้ว นี่อันนี้ศพที่เราโอ้ยมือมือมันยังถือโมโลทอฟอยู่เลยเนี่ย
กูว่าไม่ ไฟยังติดเลยนะ
ขอบคุณมากที่มันไม่ระเบิดทีหลังอุ้ยชุดเกราะอะไรอ่ะโอ้ยของดีนะพวกเนี้ย ยาแก้ปวดขวดใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงใครพูด เสียงมันมาแล้วปะเนี่ย ขอเช็ครอบๆก่อนนะ โอ้ยทั้งใกล้ทั้งไกลพร้อมกันเลยว่ะ ตายหนึ่งโอ้โห โคตรตื่นเต้นเลยว่ะ <laughs> พอถือของแพงนี่มันกดดันร้อยเท่าเอ้าน้องอาร์ตหิวข้าวเฉยเลยเดี๋ยวก่อนโอ้ยท้องร้องสัญลักษณ์กระเพาะขึ้นฮะน่าจะต่อสู้นานเกิน เฮ้ยข้างหลังด้วยเหรอ
อันนี้
โอเค ไม่มีของมีค่าเลยครับจาน ได้สบู่อีกแล้วมันเห็นเราสกปรกหรือไงเนี่ย
มาช้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ทันอะไรสักอย่างอะ
ไอคนมาถึงก่อนมันก็เก็บแล้วก็หนีเลยทันทีทันใด
ใช่จ้วงจ้วงแล้วออกเลย
นี่ลังกระสุนอาจจะมีกระสุนแพง แพงไหม เก็บก่อนขายที่หลัง ไปไปแล้วฮะ ประตูนี้ออกไม่ได้
ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
โดนดักไหมโดนดักหรือเปล่า
เนี่ยแล้วมันดูจุดออกดิจุดออกอย่างใกล้
เออถ้าทีมอื่นได้ของดีปุ๊บเขาก็วิ่งหนีเลยโอเคจุดออกนี้นะครับเราจะต้องจ่ายเงิน สามพัน แล้วก็รอหนึ่งนาที
คุ้มไหมเนี่ยกระสุนนักเท่าไหร่นะ
กระสุนนัดละห้าร้อย <laughs> แค่แค่ค่ากระสุนก็ครึ่งแสนแล้ว โอเคโอ้โหอย่างเชิงมาเกือบครึ่งชั่วโมงฮะยี่สิบหกนาที ดูผลลัพธ์กันหน่อย <laughs> มูลค่าทรัพย์สินได้มา สามหมื่นห้าพัน ฮะ ของที่ได้มาเมื่อกี้อะไรไม่ใช้ก็ขายทิ้งนะครับหูฟงหูฟังนี่มีหลายอันละขายไปเลย อุ้ยหูฟังอันนี้หมื่นกว่าบาทเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนก่อนลองเล่นตัวนี้แล้วกันครับ เอ็ม ดี อาร์ เปลี่ยนด่านกันบ้างฮะลองนี่เลย ซ่องเขาฮะ มา ด่านกว้างมากเลยเนี่ยด่านเนี้ยมาลุยป่ากันดีกว่าถือมีดวิ่งมันจะวิ่งเร็วกว่านะครับ
เอาละ
นี่วิ่งปลุดเลยตัวเบา
อืมเดี๋ยวได้ตัวเบาแน่เจอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวควักปืนไม่ทันแน่ เออด่านนี้เหมาะเล่นสไนมากอ่ะมันกว้างจัดจัด
อ้าวแล้วเน็ตหลุดเนี่ย
ตายหนึ่งเพื่อนไม่ยิงเลยอ่ะเพื่อนรอเรายิงแล้วจะไปแย่งของอ่ะ หลังต้นไม้สวยวิค่ายยุทธภัณฑ์นี่น่าสนใจน่าจะมีของดีแต่แวะโรงงานก่อนก็ได้
ถ้าแมปใหญ่ขนาดนี้ต้องพกของกินมาแล้วไหมเพื่อนแคมปิ้งอะไรเงี้ย
<laughs> ลืมเอามา <laughs> ต้องหาน้ำหาอาหารฮะไม่ได้พกมาด้วย ด่านกว้างฮะต่อสู้นานแน่ เฮ้ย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  ยิงอะไร นายนิกนายยิงอะไร เฮ้ย
อะไรวะ
ตาย
มี dog tag ไหมคนเหรอ
ใช่ใช่คนคนอันนี้คนดูจากท่ากระโดดแล้วคนแน่ๆเพื่อนร่วมทีมเอาปืนพกมากลับมาตัวเปล่าเลย
ไหน
นายนี่มันจะเอาเปรียบเพื่อนร่วมทีมเกินไปแล้ว
มีคน
ดูมันเอาปืนพกมาคุณผู้ชม
คนมีคนเข้าให้รูด
มีคนอยู่ข้างในเหรอ
มีคนมีคนหน้ากูหน้ากูหน้ากูหน้าไอ้นี่กะฝั่งซ้ายมือสองสองห้าสองห้าห้า
ตายหนึ่ง ตายสอง เยอะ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 
player scav
ตายอีกหนึ่ง
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูนะมึงดูปืนพกอ่ะเดี๋ยวมึงดูปืนพกนะ
reload เอาละไอ้ปืนพกนี่ไงมันดูดแล้วไง <laughs> มันดูดแล้ว
บอกแล้วกูบอกแล้ว
กล่องอาวุธมา ขอของดีเถอะ
มึงไม่ต้องไหนหรอก
โอ้ยของแต่งกระจึงหนึ่งนี่มีชั้นใต้ดินอยู่ทางนี้นั่นไงไอ้ไอซีนู่นไปแล้วไอ้ปืนพกตัวเปล่ามันลงไปแล้วอุ้ยกล่องใหญ่กล่องใหญ่ข้างล่างนี่กล่องใหญ่ กล่องอาวุธระดับสูงว่ะ
สูงแค่ไหนวะ สูงมาก
สูงเท่าไหร่ก็ไปถึงโอ้โหอูซี่ เอาเลยนายอยากได้อะไรนายเอาไปเลย ไปไปต่อดีกว่า ไปค่ายยุทธภัณฑ์ต่อดีกว่า ตกใจไอ้นิกไอ้บ้าเอ้ยมันเดินมาใกล้แล้วชื่อไม่ขึ้นบ้าบอคอหอยพอก สนุกเหมือนกันนะเนี่ยแบบเล่นแล้วมันลุ้นอะว่าแบบเปิดกล่องแต่ละทีจะเจออะไรแล้วก็ต้องลุ้นอีกว่าเพื่อนจะดูดไปก่อนเราหรือเปล่า มันเล่นได้หลายแนวนะเราจะบู๊ก็ได้จะแบบฟาร์มของแล้วก็หนีออกเลยก็ได้แต่สนุกสุดนี่ไปยิงตีอื่นแล้วดูดของเขาเนี่ยแหละสะใจสุด มีเสียงเก็บเสียงใกล้ๆอ่ะเมื่อกี้อุ้ย airdrop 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 ตกข้างหลังไปไปไปหวังว่าเพื่อนจะไม่เห็นนะหวังว่าทีมอื่นจะไม่เห็นเช่นเดียวกันตกกลางถนนวะเนี่ยขอเคลียร์พื้นที่ก่อน ไม่กล้าลงไปสุดๆเฮ้ยมีเสียงเดินข้างล่าง มีคนลงไปมีคนลงไปแล้ว
Player scav player scav
สวย ดูซิมีอะไรบ้างโอ้โหอูซี่อีกแล้วไอ้กล่องเมื่อกี้ก็อูซี่อุ้ยชุดเกราะ
มึงเอาเกาะไปหมื่นห้ากูเอาอูซี่อะแลกกัน
โอเค แบ่งๆกัน
ดิว
เข้าป่าดีกว่า วิ่งแถวถนนแล้วใจคอไม่ดีอย่าบอกเราต้องอ้อมรั้วไปนะ
ถูกต้องแล้วครับ
อือหือ เจาะรูไว้หน่อยก็ไม่ได้ อ้อมไกลด้วย เดี๋ยวขอพักเหนื่อยหน่อย กลัวเจอคน
แมปมันโคตรใหญ่เลยเพื่อนเอ้ย ใครยิงอะไรวะ
นั่นดิ โอ้ยเพื่อนเพื่อนอูซี่ลั่นไอ้บ้า ตกใจหมด
scav play scav play มีแต่มีดไม่มีปืน
มันล่อหรือเปล่า
มันน่าจะเป็นผู้เล่นใช้ระเบิดเออ
ตาย ตายจุดออกอยู่ไม่ไกลแล้ว ด่านมันสวยนะเนี่ยนึกว่าเล่นเกม Open World เอ้า ทางออกแล้วเหรอโอเค โอ้เคลียร์เคลียร์สบายสบายแต่ว่าของไม่ได้อะไรเลยครับจริงๆเราจะต้องไปจุดที่มันดุเดือดกว่านี้นั่นก็คือบ้านพักริมหาดแต่เราไม่กล้าไปเพราะของเราแพง <laughs> ถ้ามาเต็มกันสี่คนอ่ะผมว่าเล่นมันโอ้ได้มาสองหมื่นเองฮะไม่พอค่ากระสุนเลย ยังไงยังไงจุดเกิดโอ้โหไม่ต่างกับแถวเมื่อกี้เลย
เกิดอีกแล้วครับ ที่ไหนมันเดือดวะที่เนี่ย
บ้านพักชายหาด
ตัวเปล่าไปแล้วอ่ะอาร์ต
มันเอาลูกซองมา <laughs> บนเนิน มันกะไม่ยิงเลยมันรอเรายิงแล้วมันจะไปเก็บของดูดูดูมัน
อืม เกินไปว่ะพวกนี้มันเกินไป
เฮ้ย เนี่ยมันมาจุ่มดูดโอ้โหไอ้นายนิสัยแย่มาก
คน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 แน่นอน
อะไรมันจะยิงอะไรกันขนาดนั้น
เจ็บ
ตายอีกหนึ่ง
อืม มันยิงกับตี้ไหนอยู่ไม่รู้
ตายอีกหนึ่ง
บนเขาได้ยินเสียงบนบนเขาอ่ะ
สันเขาเนี่ยตายแล้วตัวหนึ่ง โหมดนี้เขาไม่ค่อยเอาของดีมาเล่นกันน่ะ
มันเอาปืนถูกมาว่ะ เออมันเอาปืนถูกมาว่ะ
ไม่คุ้มเลยเราเราเราไปบ้านพักเลยดีกว่าจังหวะที่เขามัวยิงกัน
ว่า
นี่ฮะดู position เข้าได้จากข้างหน้าอย่างเดียวครับ บ้านพักชายหาดพอได้เข้าไปเช็คในบ้านสักหน่อยก็ดีใจแล้ว มีเสียงมีเสียงมีเสียงข้างใน
เยอะ
เยอะด้วยเยอะด้วย
เยอะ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  ประตูน่ะประตูนี่เลย โอ้แม่ง
ตายหนึ่ง
ไม่ได้ยินเสียง
โอเคตายหนึ่ง
ว่ากูจะขึ้นชาร์จว่ะ
เออไป ชาร์จบ้านนี้ด้วยกันปาระเบิด
โดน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 
มีคนวิ่งมีคนวิ่ง ตายหนึ่งรีบดูกล่องก่อนก่อนเพื่อนจะดูด
ขึ้นกล่องเดียวกันพร้อมมาดิ
ต้องมาแย่งกล่องเดียวกับเพื่อนเนี่ยกระสุน magazine แล้วก็แม็กใหญ่ น่าจะเคลียร์หมดแล้วมั้งไหนเนี่ย
ชาร์จกูเจอ safe ว่ะ
ไหนเอ่ย โอเคมีอะไรได้ save ตังพันหนึ่ง หลายพันอยู่
อ่ะแล้วเขา
มีคนยิงกันหน้าหมู่บ้าน
เอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนกูโได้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 
ตายหนึ่ง มันยิงกับบนเขาอยู่อะ
กูปั๊มเลือด เออปั๊มเลือดแป๊บ
มี มีคนบนเขามีคนบนเขา
เออกูปั๊มเลือดอยู่ปั๊มเลือดอยู่กูเจ็บหนัก
โอเคโอเคโอเค อุ้ยโอ้โห สามตัวอือหือมันลงมาชาร์จว่ะ
ซ้ำศพไปแล้วเหรอ
เออ ข้างล่างสามข้างบนสไนหนึ่งตีนี้อย่างโหดเกลือไม่พอตายอีกอย่างว่าครับเกมนี้มันเป็นเชิงกลยุทธ์มันไม่ใช่ เอฟ พี เอส ปกติไงที่วิ่งไล่ยิงกันธรรมดานี่มันแบบต้องวางยุทธศาสตร์อะไรมาด้วยนะอย่างเมื่อกี้มีบนเขาตัวหนึ่งวิ่งชาร์จอีกสามบ้าบอขอดู replay การฆ่านิดนึง ว่าผมตายยังไงเมื่อกี้ถือ เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ด แต่งพลิ้ว
โอ้โห
วิ่งอย่างไวฮะ โอ้โหเข้าหลังฮะ ปืนนิ่งมากกลับมาตัวเปล่าอีกครั้ง ดูจากสายตาหน้าเหมือนจะร้องไห้เลยครับไม่ใช่แค่ตัวละครในเกมผมก็ด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Arena Breakout ในวันนี้บอกได้เลยว่าโคตรมันตอนนี้เกมเปิดให้เล่นฟรีแล้วไม่ว่าจะเป็น iOS Android ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Arena Breakout ด้วยนะครับสำหรับการสนับสนุนวิดีโอนี้และคลิปต่อไปอยากให้ผมเล่นปืนอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันโอเคถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยบ๊ายบาย see you guys next time เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ